สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนไฟ Daylight นะครับ แล้วก็อัปเกรดในส่วนของไฟตัดหมอกตรงรุ่น Projector lens นะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดสวิตช์ปรับไฟหน้า 5 ระดับเพิ่มเติมไปด้วยครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Pajero คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัว Daytime Running Light นะครับ เป็นรุ่น Bar GS Welcome Full นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรูปแบบที่เป็นเส้นบาร์เดิมจากโรงงานนะครับ แบบเนียนๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีระบบหรี่ drop นะครับ เวลาเปิดไฟหรี่หรือ auto ทำงานนะครับ อันนี้ฟังก์ชันเวลาเปิด ไฟหรี่หรือ auto ทำงานจะเป็นในลักษณะแบบในคลิปนี้นะครับ เปิดเลยครับลูกค้า เห็นไหมครับจะ drop ลง 50%ปิดครับลูกค้า เห็นไหมครับ เปิดครับ เปิดครับ เปิดครับผมโอเค จะ drop ลง 50%นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Sequential Light ไฟเลี้ยวนะครับลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วปิดไฟหน้าหน่อยครับ ครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็จะแยกชัดเจนนะครับ ซ้ายขวานะครับ ข้างที่เปิดจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ เป็น Sequential Light LED ข้างที่ไม่ได้เปิดนะครับ ก็ยังคงเป็นไฟ Daylight ติดนิ่งนะครับทำให้รู้ว่า เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งโอเคครับพี่ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ตัดหมอกตรงรุ่นนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างของไฟหน้านะครับ ตัวนี้มี cut off นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไปช่วยไฟหน้าให้สว่างขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับตัว bi-beam xenon นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแสงให้ดูนะครับ ครับตัวนี้เป็น cut off ของตัวโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ มีม่าน cut off ตัดแสงนะครับ ไม่แยงตา 100%พุ่งตกได้ไกลนะครับ ไปช่วยไฟหน้าได้ แล้วมาพร้อมกับตัว bi xenon อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ นี่คือไฟสูงของไฟตัดหมอกนะครับ เวลาเปิดไฟสูง ไฟตัดหมอกจะยกด้วยนะครับ ไปช่วยไฟสูง ผมเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้คือไฟหน้าเป็น cut off ของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ นี่ฮะทั้งสี่เปิดทั้งสี่ดวงเลย ส่วนคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัดหมอกนะครับ โอเค อันนี้ลูกค้านะครับ ได้ทำการติดตั้งตัวสวิตช์ปรับไฟหน้า 5 ระดับนี้นะครับ ก็สามารถปรับไฟหน้า ตัว cut off ขึ้นลงได้นี่ครับ ถ้าเกิดมันต่ำไปก็สามารถตั้งสูงขึ้นได้ ถ้าเกิดว่ามันสูงไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ามันลงมาอยู่นี่ครับ ก็สามารถปรับได้จากในรถเลยครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควงไปตั้งที่หลังไฟนะครับ นี่ครับขึ้นแล้ว แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเปิดเต็มระบบให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ฮะ เปิดเต็มระบบเลยฮะ ทั้งไฟสูงไฟต่ำนี่ฮะ ไม่แยงตา 100%นะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ B&B Accessory Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ